สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการสร้างด้วยมือคุณกับการสร้างบ้านกันนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ สำหรับบ้านที่เราจะสร้างในวันนี้นะครับ ก็เป็นบ้านสามเหลี่ยมนะครับ ก็ความยาวของบ้านนะครับ จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ก็9บล็อกนะครับ และความยาวของบ้านด้านข้างนะครับ ก็ จากตรงนี้ถึงตรงนั้นก็7บล็อกนะครับ ก็ไปเริ่มสร้างกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องอันดับแรกจริงๆนะฮะเราต้องขุดหลุมไว้ก่อนนะ แต่ผมก็ขุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะใช้ไม้ปูพื้นเอานะครับ ก็เป็นบ้านสามเหลี่ยมที่จะทำ2ชั้นนะ แต่ชั้น2มันจะแคบๆนิดนึงนะ ก็ชั้น2เอาเป็นห้องนอนแล้วกันนะ ชั้นล่างเนี่ยก็เป็นพวกโต๊ะครับเผาของเก็บของอะไรแบบนี้นะครับ บ้านทุกหลังนะครับที่ผมออกแบบเนี่ยก็เหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับ ก็ปูไม้ไปเลยนะครับไม้แปรรูปไม่ใช่ไม้ เราก็จะใช้เป็นบล็อกสีเทานะครับ หรือว่าจะใช้เป็นบล็อกไม้บล็อกหินอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดแต่ อันนี้มันก็อะไรวะ แค่ทำคร่าวๆนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเลยเนาะ เราก็วางสูง2บล็อกนะครับ ตรงนั้นก็2บล็อกนะครับ เป็นบ้านสร้างง่ายๆเลยเนาะ ใช่ปะ แล้วก็ยืดมาบล็อกหนึ่งนะครับ เพื่อให้บ้านมันดูมีมิตินะครับ ก็มันเหมือนบ้านโมเดิร์นอยู่แล้วนะ ก็วางบล็อกสีขาวนะครับ หรือจะใช้เป็นไม้แปรรูปอะไรก็ได้นะครับ วางสูง2บล็อกนะครับ เหมือน กันเลยนะ แล้วก็วางแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ประตูไปนะครับ ประตูของเราเนี่ยก็ ปิดด้วยบล็อกขาวนะครับ และเราจะมาวางกระจกกันนะครับ กระจกเนี่ยเราก็จะใช้ เป็นกระจกอะไรก็ได้นะครับ ก็ หาได้ตามทั่วไป เฮ้ย กูไม่ได้มาขายของไอ้เวร ก็ไปหาขุดทรายเอาและก็เผานะ แค่นี้ก็ได้กระจกแล้วนะครับ และตรงนี้ก็ยืดออกมา2บล็อกนะครับ ไก่ตัวไหนมันร้องวะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ เพราะว่า ตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมก็จะปิดห้องให้มิดชิดเลยนะ อาจเสียงลอดเข้ามานิดนึงนะ ถ้าแบบเสียงดังมากๆ ก็ขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเลี้ยงไก่เยอะชิบหายเลย เราก็จะมาทำต่อนะครับ โอ้จริงๆเลยนะเว้ย มันเลี้ยงไก่เยอะจังวะ ถ้าคุณผู้ชมเปิดเสียงดังๆนี่อาจจะได้ยินนิดเดียวนะ เพราะว่า ผมก็ปิดเสียงในการทำคลิปด้วยนะ และผมเนี่ยก่อนที่จะอัดเนี่ยผมก็ไปตัดต่อเพิ่มเสียงให้มันดังขึ้นนะ แต่เสียงรอบด้านเนี่ยก็ให้มันเบาลงนะครับ ตรงนี้ก็วางแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็วางเป็นบล็อกกระจกนะครับ ต่อจากบล็อกกระจกก็บล็อกขาวก็แค่นี้แหละครับ เฮ้ย ไม่ได้ปิดคลิปนะ ก็วางในลักษณะแบบนี้นะครับ เอาจริงๆป้าช่องนี้เนี่ยการสร้างบ้านเนี่ยนานนานมากเลยนะ ช่องอื่นเนี่ยเขาก็อะไรวะเขามีการตัดต่อนะ แต่ กูก็มีการตัดต่อนั่นแหละโอ้ย จะพูดทำไมเนี่ย แล้วตรงนี้ก็2บล็อกนะครับ ทำไมต้อง2บล็อกอะเหรอ มันจะ จะพูดยังไงดีวะ มันจะเหมือนกันนะ แค่เนี้ย ในส่วนของด้านในกันนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะวางเหมือนกันนะ แต่บางจุดอาจจะไม่เหมือนนะ ลิ้นพัน แล้วก็วางตรงกลางด้วยนะครับ เป็นกระจกเนี่ย รถเยอะจังฟะ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็วางแบบนี้นะครับ เราก็เสร็จในตัวบ้านแล้วนะครับ และเราจะมาทำในตัวบ้านนะ รอบบ้านเนี่ยก็เสร็จแล้ว ชั้นสอง ชั้นสองอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ แล้ววางบล็อกไม้นะครับ หรือไม้แปรรูปนั่นแหละนะ ตรงนั้นจะเว้นใส่บันไดนะครับ แต่มันใส่ได้เปล่าวะ มันใส่ได้ไหมอ่ะ ถูกต้องละ เราก็จะวางบันไดเลยนะครับ สวย ถ้าคุณชอบการดีไซน์บ้านแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบ้านต่อๆไปนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น ไม่ใช่คลิปแรกในการสร้างบ้านหรอกนะ ก็มีคลิปแรกก็ สร้างบ้านเนี่ยนะ ช่องเราก็มีน้อยมากเลยนะครับ ครั้งนี้ก็จะมาสร้างบ้าน เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้านก่อนนะครับ ขอตัดตรงนี้ไปเลยนะ อุปกรณ์ตกแต่งก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็เริ่มตกแต่งกันเลยนะครับ เตียงเราจะใช้แบบ2แบบนะครับ นี่ก็วางแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรวางนะ ก็วางแบบนี้ได้เลยนะครับ และด้านบนนะครับ ก็วางเป็นบล็อกแสงนะ แต่ไม่รู้นะ มันเรียกอะไรวะ ตรงนี้ก็วางโต๊ะคราฟนะ แล้วเราก็จะไปตกแต่งด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็ ไหว ทำไมเดินอืดจังอะ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะทำอาหาร ตรงนี้ก็เผาแร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะคราฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หีบอะไรนานามากมาย แบบนี้นะครับ เราจะมาใส่แสงกันนะ แสงเนี่ยผมเอาตรงไหนดี ตรงพื้นนี่เลยแล้วกันนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับบ้านสามเหลี่ยม นะครับ ก็ไม่รู้นะ มันเรียกว่าบ้านอะไร ก็เรียกว่าบ้านสามเหลี่ยมกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ้านใหม่ๆ สไตล์บ้านใหม่ๆ และก็คลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ก็กด ติดตาม ก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ บาย แล้วเจอกันคลิปใหม่นะ